วิธีการเลือกตั้งประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออนไลน์ ผ่าน Google Form สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียม หนึ่ง อีเมลของโรงเรียน สอง เลขประจำตัวนักเรียน สาม โทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ข้อควรระวังในการเลือกตั้ง หนึ่ง กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และตรวจสอบให้ถูกต้อง สอง สามารถเลือกได้เพียงแค่ครั้งเดียว สาม เวลาในการเลือกตั้ง สิบห้านาฬิกาสิบนาที ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันนี้ วิธีการเลือกตั้ง เมื่อนักเรียนได้รับลิงก์การเลือกตั้ง ให้ล็อกอินด้วยอีเมลของโรงเรียน แอท บริพัตร ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จากนั้นใส่รหัสผ่าน กดลงชื่อเข้าใช้งาน ให้นักเรียนเลือกระดับชั้น และกดถัดไป จากนั้นเลือกห้องเรียน กดถัดไป กรอกรหัสนักเรียน จากนั้นกดถัดไป เลือกพรรคที่นักเรียนต้องการ สามารถเลือกได้เพียงหนึ่งตัวเลือก หรือไม่ประสงค์จะลงคะแนน และกดส่งเป็นอันเสร็จสิ้นการเลือก